ทางเขานะครับ นี่ครับก็เป็นห้องที่ต่อกันนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เอาพับเตียงลงมา แล้วก็ยังไม่ได้ปูที่นอนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะฮะจริงๆแล้วประตูเนี่ยมันไม่ต่อกันนะฮะแต่ว่ามาด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดมา4คนแล้วจอง4ที่เนี่ยจะเป็นเหมือนกับบ้านส่วนตัว นะครับนี่ครับรถนอนรุ่นใหม่ เด็ดขาดตรงนี้นะฮะ คือถ้ามีเงินซื้อความหรูหราได้นี่ก็จะได้ความหรูหราเต็มที่นะครับ แต่ฝรั่งก็ชอบนะบางคนเขามีลูกซนๆอะไรเงี้ยเขาก็นิยมเดินทางแบบนี้ ตรงนู้นก็ปลั๊กไฟนะครับนั้นมีปลั๊กไฟตรงนี้มี USB ชาร์จได้อีกต่างหากครับผม สุดยอดครับก็เป็นทาง ของตู้ชั้นหนึ่งนะครับ อ๋อนี่มีเจาะ2ห้องต่อกันได้นะฮะ แล้วก็มีที่อ่างล้างมือในห้องก็เหมือนกับตู้ชั้นหนึ่งทั่วไปนะครับ
ที่มันหนูเลย หนูอยากเห็น
ก็เข้ามานะครับนี่ก็เป็นเตียงบนก็จะเป็น2เตียงนะฮะ แล้วก็ถ้าเส้นเชียงใหม่ราคาเหมาห้องน่าจะ1,900นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ถ้าแชร์ห้องน่าจะคนละ1,200นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งก็ปรับ ได้ตรงนี้เป็นอะไรมั้งครับ
เป็นที่วางของ
วางของได้นะครับ
ใช่
วางของปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนครับ
ปลั๊กไฟอยู่หัวเตียง
อยู่หัวเตียงทั้งสองอันนะฮะอ๋อมี USB ชาร์จด้วย มี USB ชาร์จมี earphone แล้วก็เลือก Channel ได้นะครับ จอ LCD มีไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อจอ LCD อยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับส่วนตัวของแต่ละห้อง ผ้าห่มยังซินชัยหัวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เจ้าเก่าแก่ครับคุณภาพดีแล้วก็นี่เป็นบันไดขึ้นข้างบนนะฮะ บันไดขึ้นข้างบนแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีช่องใส่สัมภาระได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้ว อันนี้คืออ่างล้างมือใช่ไหมครับอ่างล้างมือ
ที่
วางแก้วได้นะครับตรงนี้วางสัมภาระได้อีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้โต๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ ห้องเนี่ยไม่ได้ต่อกันนะคือถ้าเกิดมาด้วยกันเนี่ยก็คืออยากจะต่อห้องได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาแค่2ที่หรือที่เดียวเนี่ยประตูตรงนี้ก็สามารถปิดได้นะครับ รบกวนช่วยปิดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ประตูล็อก
นี่ครับตู้ชั้นหนึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ตอนนี้เรามีของ Daewoo กับ JR West นะครับ อันนี้จะเป็นของจีนนะครับฉางชุนฉางชุนนี่อยู่มณฑลจี้หลินนะฮะทางเหนือ ตรงเป่ยอันนี้คือล็อกนะครับอันนี้ก็คือห้องห้องหนึ่งนะครับ ห้องห้องหนึ่ง ผมรบกวนช่วยปิดประตูหน่อยฮะปิดประตูแล้วก็สมมติว่าวิธีล็อกกลางคืนนะฮะ นี่ครับประตูจะปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ล็อกตรงนู้นนะครับแล้วก็มี keyhole นะครับมีรูกุญแจเนี่ยมองด้านนอกได้นะครับว่าใครมาเคาะห้องนะครับ อันนี้ก็มีความปลอดภัยเต็มที่มีกิ่งเรียกพนักงานนะครับแล้วก็เปิดประตู นะฮะ นี่ครับเปิดประตูออกมา นี่ก็ช่องปรับอากาศนะครับปรับได้ นะฮะ ต่อรถไฟชั้นหนึ่งครับรุ่นใหม่ครับผม